สวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งสองฝั่งโขงสู่คู่สู่คนเนาะจ้ะ และกะสวัสดีมือใหม่ที่กำลังศึกษาการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนไข่เนาะจ้ะ สำหรับตั๊กแตนสาวจ๋ามื้อนี้ก็ได้ 3 มื้อ น่าจะเข้าวันที่ 4 แล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องกันข้างในจ้ะ ตั๊กแตนปาทังก้าโมจีนไข่อายุ 4 วันเนาะจ้ะ ตอนนี้ยังบ่เห็นชุดออกก่อน ยังไม่ลอกคราบนะจ๊ะ สาวจ๋ารู้สึกว่าคอกจะแออัดเกินไปแล้ว ช่วงแรกๆ ก็กินยังบ่หลายเนาะจ้ะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ หญ้าเนเปีย หญ้าหวานอิสราเอล แล้วก็ใบกล้วย อันนั้นใบมักซิดา ใบฝรั่งเนาะจ้ะ สาวจ๋าลองถิ่มลงไปให้น้องเบิ่งว่าจะกินหรือเปล่า ถ้าแออัดเกินไปก็จะได้ย้ายไปพักไว้อีกคอกหนึ่ง ให้เพิ่นใหญ่จักหน่อยก่อนจ้ะ ให้ลอกคราบจักรอบสองรอบก่อน แล้วสาวจ๋าสิย้ายไปใส่กรงน้อยแบ่งออกเนาะจ้ะ เหมือนจะแออัดเกินไป เพราะว่าสาวจ๋าใส่ไข่ไปทั้งหมด 7 ขีดจ้ะ ตอนนี้คือยังเด็กกะบ่แออัดปานใด แต่ถ้าโตกว่านี้นี่คือแออัดเลย เดี๋ยวเฮาสิให้อาหารบ่พอเพิ่นเนาะจ้ะ อัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าปาทังก้าโมจีนไข่อายุ 4 วัน แล้วไข่ที่ยังบ่ฟักก็ยังฟักออกมาเรื่อยๆ จ้ะ เพราะว่ายังเห็นตัวขาวๆ อยู่ ตัวขาวๆ ก็คือน้องเพิ่นกำลังฟักออกมาเรื่อยๆ จ้ะ อัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะ ปาทังก้าโมจีนไข่อายุ 4 วันประมาณนี้ ถาดไข่นี่จะเอาไว้นี่ประมาณ 10 วันเนาะจ้ะ ยังไม่เอาออก เพราะครั้งก่อนสาวจ๋าเคยฟักแล้วคิดว่ามันหมด สาวจ๋าก็เลยเอาออก น้องไปฟักข้างนอกเนาะจ้ะ ถืกไก่กินหมดเนาะจ้ะ รอบนี้ก็สิถิ่มไว้นี่แหละจัก 10 มื้อ เอาจนแน่ใจว่าออกหมดจริงๆ เนาะจ้ะ อัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้า คลิปนี้ก็สิได้พาพี่น้องเบิ่งส่ำนี้แหละเนาะจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ